ไหมหลังเดี๋ยวนี้ครับ <laughs> นี่แหละ ดูสิไผเป็นไผงานเนี้ย <laughs> เอาละเป็นคำถามเป็นคำสุดท้าย
ครับพอได้อะ
ถามว่ามันดีขึ้นไหมจากร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันเป็นอยู่นั้น เหลือกี่เปอร์เซ็นต์หรือหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมเชิญครับ
หายไปประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เหลือสี่สิบ
เพราะว่าเหลือสี่สิบ
เหรอ โอ้โห
ยังขัดขัดช่วงฝั่งซ้ายขัดเอว
แม่ถ้าเจอลุง
มันลงทางซ้ายมันก้นก้นกบ
ถ้า เข้าใจฮะตรงนั้นถ้าเจอลุงนะ
ครับ
ลุงโยนเข่าให้ทีเดียวเท่านั้นตรงนั้นตรงนั้นเขาจะเรียกกันว่าสลักเพชรภาษาหมอนวดหมอนาบ
นั่นแหละ ครับครับ
เขาเรียกว่าสลักเพชรเป็นไปได้ไหมมีของทื่อๆไหมเช่นสากกระเบือนี่มันกดจุดนั้นอ่ะอ่ามุมเตียงก็ได้วะหามุมเตียงอ่า
ครับ
เอาจุดที่มันเป็นน่ะกดเข้าไปที่มุมเตียงนั่นนะครับ
เสาได้ไหม
เออได้หมดละได้เสารู้สึกว่ามันจะกลมเกินไปถ้ามุมเตียงผมว่ามันโอเคนะมุมเก้าอี้ก็ได้วะอืมให้มันเป็นมุมหน่อยแหลมๆนิดนึงเข้ามาทิ่มตรงที่ตรงที่จุดที่มันติดขัดนั่นนะครับอืม
ครับ
อืมเออเออดีแล้วที่เดินหานั่นเอาเลยเอามันเต็มร้อยแค่เหลือสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยหมดได้หมดเลยประมาณนั้นนะครับได้ไหม
ครับ ได้ฮะได้ฮะ
นั่นแหละกดจุดเลยเอาน้ำหนักตัวดันเข้าไปหามุมที่กดนั่นนะครับให้มันถูกจุดนั่นนะเออเออเออฟังอีกทีนึงฟังให้ดีนะ
ครับครับ
กดเข้าไปเตรียมตัวทำตามคำบอกงอเข่าเตะขาสะบัดเลยครับปึ๊บหลุดไหมทีนี้อ่ะปึ๊บนี่แน่นี่แน่นี่แน่อ่าเตะลมเตะลมนะโอไหม
นะโอครับเบาครับ
จริงเลยเบาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์
เหลือเหลือประมาณเหลืออีกสักประมาณยี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
พอใจไหมทั้งนั้นอ่ะ
พอใจครับพอใจ
พอใจมากพอใจน้อยพอใจ
พอใจมากครับ
โอ้โหมันติดขัดมาเป็นปี
ดีกว่าที่เป็นอยู่ก็มันเป็นปีนะครับเนาะ
เออเป็นปีแล้วใช้เวลาประมาณที่ผ่านมาไม่รู้กี่นาทีลุงก็ไม่ได้จับเวลานะแต่หายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่กินไม่ทาไม่ฉีดก็ขอให้อยู่ในความรู้สึกเพราะว่าลุงเน้นเรื่องความรู้สึกเป็นหลักนะครับโอเคไหมครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีฮะ
ขอถามกลับนิดนึง โทรจากจุดไหนของประเทศไทยหรือว่าของโลกใบนี้
ครับ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับอำเภอประโคนชัย
โอ้ สถานที่ท่องเที่ยว
อำเภอประโคนชัย
สถานที่ท่องเที่ยวอำเภอประโคนชัยมีอะไรบ้างเนาะพอที่ยกเป็นตัวอย่าง
เขา เขาพนมรุ้งครับ
เหรอ โอ้ฟังทางนั้นนะ
อ่า เขากระโดงเอ้ย เขากระโดงมันอยู่อำเภอเมือง
เอาเขาพนมรุ้งนะฟังฟังให้ดีนะ
ประโคนชัย
เอาเขาพนมรุ้งเป็นหลักนะฟังให้ดีนะครับ
พนมรุ้ง
จำได้ไหมวันที่เท่าไหร่ ที่ เราไปดูประตูสิบเอ็ด สิบสองประตูนะดวงอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่เช้าถึงเย็น อยู่ในแนวเส้นตรงนั้นนะ
อ๋อ
จำได้ไหมเป็นวันที่เท่าไหร่ของเดือนเมษายนเนี่ยจำได้ไหมครับ
ผมจำไม่ได้เลย
ถ้าจะ ลุงจะเดา
แต่แต่แต่รู้ว่าเป็นเดือนไอเดือนเมษานี่แหละ
อ่าประมาณกันแล้วกันนะ ประมาณวันที่ยี่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบแปดไม่เกินวันที่ยี่สิบเก้าครับผม สองสามวันนี้มันจะล้อกันอยู่
อืม
อ่า นั่นแหละครับเรียกกันว่าดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับประเทศไทยที่เขาพนมรุ้ง
อืม
เห็นไหมคนโบราณเขารู้ได้ไงวะนั่นนะ อ่าเขาถึงทำประตู สี่สิบสองประตูเดี๋ยวมองทีเดียวได้ทั้งวัน เออ
ครับ
นั่นแหละครับเป็นที่
มหัศจรรย์นะ
เอ่อผมว่าไม่มหัศจรรย์เพราะว่าคนยุคก่อนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ปากกัดตีนถีบเหมือนคนยุคปัจจุบันนี้ เขาอยู่กับธรรมชาติเขาเข้าใจธรรมชาติ
อืม
นะเขาก็สร้างสิ่งต่างขึ้นมาให้มันแอบสอบหรือว่ามันตอบสนองกับธรรมชาตินั่นเองครับผม
อืม ครับ
สิ่งก่อสร้างทั้งหมด มันที่ที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นวัฒนธรรมของมนุษย์นะ
ครับ
แปลว่าคนยุคเขามีปัญญาเลิศประเสริฐมากกว่าคนยุคนี้หรือไม่ ถ้าถามลุงนะใช่เลย
เยอะกว่ามากเลยครับ
อ่า
โดยโดยที่ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ย
เทคโนโลยีของเขาคือปัญญาครับท่าน
ครับ
อืมปัญญาเนี่ยมันคำว่าเทคโนโลยีของเขาก็คือปัญญาศีลสมาธิปัญญาก็ได้ สติสมาธิปัญญาก็ได้ อ่า
แล้วของทุ่นแรงก็ไม่มีด้วยของทุ่นแรงเนาะ
ครับ
ผมก็ยังงงเลยผมเข้าไปชมที่ปราสาทหินบางคำเขาทำได้ยังไงก็ไม่รู้
<laughs> น่ะ นะนะนะ นั่นขอให้พให้ให้
ครับ แน่นหนามากเลย
ครับขอให้เกิดความภาคภูมิใจในฐานะเป็นเจ้าของพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์
ครับ
ศรีสะเกษกันเองแถวๆนั่นล่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> มันก็ติดกับอุบลอยู่ปัญญาค่ำอ่ะเนาะ
ครับ
ใช่นะ
ครับ
ของดีทางโซนนี้มากนะฮะ หนึ่งนั้นนั่นคือพวกพืช ข้าวหอมมะลิ ของดี บอกให้ทราบไว้นะครับทุเรียนก็ทุเรียนอย่างดีนะบอกให้ทราบไว้ที่นั่นนะ
ครับ
จะบอกให้ทราบไหม
ใช่ใช่
พืชไร่เนี่ยอย่างดีเลยเลยครับ คนที่ไม่เข้าใจดินฟ้าอากาศก็มักจะไม่รู้แต่ลุงเป็นคนที่เข้าใจดินฟ้าอากาศดี
อืม
นะครับ นะถ้าจะมีการส่วนเสียก็ส่วนเสียก็ความเจริญด้านวัตถุมันเข้าไปมากจนเกินไป
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ ฐานะที่
นายทุนเยอะ
ฐานะรู้จักกับลุงหงอกก็พยายามเฉลี่ยกันให้ได้ความเจริญด้านวัตถุก็คือวัตถุไป จิตใจก็ต้องจิตใจมาเหมือนกัน จำแนกแบ่งแบ่งกับมันให้ได้แล้วก็จะรู้ว่าเอ้ยร่างกายเราดีขึ้นวะเนี่ยเห็นไหม
ครับ
แค่นี้เข้าใจแค่นี้ก็ร่างกายก็จะดีแล้ว
อืม
โอเคเอาละคำถามสุดท้าย รู้สึกว่าเบาหัวเบาตัวและหายใจได้ยาวหรือว่ามากโล่งขึ้นมากกว่าเดิมไหมครับ
ครับรู้สึกดีครับ
รู้สึกนะ สิ่งนี้เป็นตัวหลักเลย งั้นคืนนี้ไปหลับสบายตื่นเช้ามา อาการมันปวดที่วันมันเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อเหลือเกินว่ามันจะไปอยู่กับไก่ตัวที่มันขันข้างๆบ้าน เอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้นี่
<laughs>
<laughs> หรือไม่ฉะนั้นมันก็มันก็เดินทางไปหาลุงหงอกเอง
ครับ
นะนะนะก็คิดง่ายๆก็ว่าไปอยู่กับลุงหงอกแต่ก็แล้วก็แล้วกันนะลุงหงอกรับผิด เรื่องพวกนี้เองก็แล้วกันประมาณนั้น
อย่างอย่างนี้ผมต้องอัพอากาศไหมครับคุณลุง
โอ้แน่นอนครับ เพราะอากาศได้เป็นสิ่งที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกนาทีอยู่แล้วที่จะต้องใช้มัน
เราเราอัพอัพทางไหนอัพทางปากใช่ไหมครับ
เอ่อ เข้าปากออกจมูกก่อนก็ได้ สองสามรอบ
อืม
หรือและเข้าจมูกออกปากสองสามรอบก็ได้
ฮะ
ต่อไปของจริงสูดอากาศเข้าไปทางจมูกกลั้นนานๆอึดเข้าไว้
อืม
อึดในลักษณะแบบสุดขั้วโลกเหนือโลกใต้แล้วภายในร่างกายมันจะร้อนร้อนมันจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาเอง และภูมิต้านทานตรงนี้แหละ
แล้วแล้วก็ปล่อยออก
และภูมิต้านทานตรงนี้มันจะมาปกป้องคุ้มครองตัวเรา ลุงจะเรียกว่าเป็นซูเปอร์วัคซีนที่ได้จากธรรมชาติครับผม
แล้วก็ปล่อยออกทางจมูกเหมือนเดิม
ก็ถ้าไม่ปล่อยก็กลืนให้หมดถ้ากลืนได้
อืม
มันเป็น automatic มันจะต้องปล่อยของมันเองครับท่าน
อ๋อ
อ่ามันเป็นกลกลไกอัตโนมัติของร่างกาย มันออกมันเองฮะ นะครับนะครับ
ทำทุกวันยิ่งดีใช่ไหมครับ
เช้ากลางวันเย็น
เช้ากลางวันเย็น
โดยเฉพาะยิ่งก่อนนอนแล้วก็ก่อนหลับนอน เอ้ยโทษตื่นเช้าแล้วก่อนนอน
อ๋อ เช้าตื่นเช้ากับก่อนนอน
ครับครับทำให้ได้และสิ่งเหล่านี้มันจะได้พลังงานออกมาเพื่อ
ครับ
ปกป้องคุ้มครองตัวเราหรือว่ารักษาตัวเรานั่นเอง รักษาตัวเราและป้องกันสิ่งเลวร้ายไม่ให้มันเข้ามาหาตัวเราเห็นไหม
ครับ ครับ
นี่คือคาถาชั้นหนึ่งชั้นใหญ่ไม่ต้องไปอาศัยของ อะไรที่เขาเสกเป่ากันนะ คนรุ่นเราไม่ต้องไปใช้ตรงนั้นแล้ว คนรุ่นเราเข้าใจแค่สิ่งที่ลุงกำลังพูดถึงนี้ก็น่าจะโอมากกว่า
ครับเข้าใจครับ
ใช่นะเข้าใจแล้วจ้า สุดท้ายเลยดีขึ้นหรือหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับเชิญครับ
เข้าใจ หายไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โอเคเนาะ
แปดสิบ
โอเคเราจบกันที่ตรงนี้เนาะ
ครับโอเคครับ
อ้าวตกลงแค่นี้ครับ
ครับ
thank you
ครับขอบ
ขอบคุณตัวเองนะไม่ต้องไม่ต้องมาขอบคุณลุงขอบคุณตัวเองที่สื่อสารมาถึงลุงได้
ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบ
อืม
ครับครับติดตามอยู่ครับติดตามคุณลุงอยู่ครับ
โอเค รับทราบครับนะ thank you very much ที่ใช้บริการลุงกับคณะทำงานนะจ๊ะนะจ๊ะ จบข่าวครับจบข่าวครับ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 
ครับสวัสดีครับ
โชคดีจังไม่ได้บรรยากาศเนี่ย เกินกว่า